สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศไทยและทั่วโลกครับ ขณะนี้ผมสมภาคชูโชติ มิสเตอร์เกษตรยั่งยืน ผลิตภัณฑ์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานบริษัทเวิลด์คลาสอินโนเวชั่น ได้มายืนอยู่ที่นี่ครับ บ้านบ่อน้ำเงินตำบลชาติไทย อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี สายข่าวครับรายงานว่าที่นี่มีเกษตรกรที่จะมาบอกถึงความมั่นใจในการใช้ผลิตภัณฑ์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานหรือที่รู้จักกันดีว่า คู่หูมหัศจรรย์ เธออยู่ที่นี่ครับ พร้อมแล้วที่จะบอกว่าเธอใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์มาถึงสี่ปีด้วยกันและที่สำคัญสวนแห่งนี้ปลูกทุเรียนถึงสามสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นหมอนทองก้านยาวพวงมณีเธอใช้ทุกสายพันธุ์แล้วก็บำรุงทุกสายพันธุ์พบกับเธอครับไม่ธรรมดาครับคุณพี่เบญจาอุทัยรัศมีครับผมน่ารักจริงๆนะครับ
อ่าใกล้ๆพี่เบญจาเนาะก็ใช้ของเรามาประมาณเข้าปีที่สี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะเข้าปีที่สี่แล้วแล้วก็วันนี้ค่ะเราก็เลยอยากจะให้หลายๆท่านเห็นว่าวันนี้เนี่ยยังกำลังออกดอกหรือเปล่าคะสวนกำลังออกดอก
กำลัง ค่ะ
ค่ะก็คือจะให้เห็นในเรื่องของใบต้นนะคะ
จ้ะ
ว่าเขามีสุขภาพดีขนาดไหนนะคะอันนี้มันอยากจะสอบถามถึงเรื่องของต้นทุนความแตกต่างระหว่างก่อนใช้กับหลังใช้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เมื่อก่อนก็ ใบมันก็ไม่ดีถึงขนาดนี้อะค่ะ
ค่ะ
ใบไม่ดำไม่มัน ใบมันจะเล็ก
นี่มันมีกี่ต้นครับป้า
ค่ะ
มีสองร้อยห้าสิบต้น
เบญจาครับ
สองร้อยห้า
สองร้อยห้าสิบต้นเป็น
บนพื้นที่
บนพื้นที่
สิบไร่
สิบไร่สองร้อยห้าสิบต้น
อ่าแปลแปลงหมายถึงว่าแปลงนี้คือสิบไร่ใช่ไหมคะอ๋อแล้วรวมทั้งหมดที่ใช้ผลิตภัณฑ์เราป้าใช้ทั้งหมดกี่ไร่อะคะ
แปลงนี้แปลงเดียว หกสิบกว่าไร่
หกสิบกว่าไร่นะคะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนาะแล้วก็มีปัญหาก็คือในเรื่องของใบใบมันเล็กเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าผลผลิตมันเลยได้น้อยอันนี้คือปัญหาใช่ไหมคะอ่ะแล้วตอนนั้นที่เขามาแนะนำอะคะป้าเป็นไงเปิดใจตั้งแต่ครั้งแรกเลยป่ะคะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ อ่า ก็เห็นคนกล้าใช้
กล้าใช้ป่ะ
<chuckles> กล้าใช้ <chuckles>
<laughs> อ่าแล้วเป็นไงคะความแตกต่างระหว่างต้นทุนที่ระหว่างที่ใช้ของเรากับก่อนหน้านู้นนะคะ
ความ มัน ค่ะ มันก็ได้มาก เวลานี่มัน มัน มันติดแล้วมันเลี้ยงลูกได้เยอะ ต้นหนึ่งอะเหรอ ประมาณหกสิบ
เวลาครั้ง
ลูกห้าสิบ
หกสิบ
ลูก
อันนี้คือแต่งแล้วเหรอคะ
ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วอายุอะคะหมายถึงอายุต้น
อายุเจ็ดปี
เจ็ดปีนี่คือหกสิบลูกนี่เขาสามารถเก็บน้ำรับน้ำหนักได้เลยใช่ปะคะ
ได้ <chuckles> เก็บได้
อ๋อก็คืออืม
อ่า บางต้นไปถึงเจ็ดสิบลูกเนี่ยบางทีไม่ได้นับเนาะ
เจ็ดสิบลูกได้สักกี่กิโลครับ
ค่ะ
มันก็สามสิบลูกก็ได้ร้อยโลอ่ะ
สามสิบลูกร้อยโล
อ่า
เออลูกละสาม
น้ำหนักดีสิ
จ้ะ
สาม
น้ำหนัก
ทุกทีถ้า
กิโล
ก็ดี
เมื่อก่อนที่เราไม่ได้ใช้ในสามสิบลูกกี่กิโลเมื่อก่อนเนี่ยฮะ
ประมาณน้ำหนักมันก็ มันไม่ถึงอะแต่เราอันเนี้ยมันใช้แล้วภูมันจะเต็ม
อ่าภูเต็ม
ลูกมันจะกลมภูเต็ม
ค่ะ
อ๋อ
ถึงเล็กกับเล็กเขาก็กลมสวยอ่ะ
อ๋อ คือไซซ์
อ๋อ
อ่า
ไซซ์ที่เขาจะส่งออกอะไรอย่างงี้ใช่เปล่าคะอ๋อ
ไส้ส่งออก
ลงกล่อง
คือมันก็ไปได้หมด
อืม
ตลาดเห็นของเราเนี่ยแตกต่างกับคนอื่นไหมครับ
มันก็ผิวเขาก็สวยผิวเขียวสวยมันไม่ตก
อ้าว
อืมไม่ตกไซซ์
ไซส์ไง อ่า
คือมันมีไซส์ยังไงทุเรียนมีไซส์ยังไงครับ
มันมีไส้แบบกิโลฝาเขาก็เอาแล้วแต่เรากิโลฝานี่คือลูกต้องสวยๆกลมๆอ่า
อืม อ๋อ
แล้วเขาก็เอาไปหมดเลย
ดูรูปทรง แล้ว แล้วต้นทุนน่ะคะป้า เป็นไงคะต้นทุนมันลดลงจากเดิมไหมคะ
ต้นทุนเหรอ มันก็ ลดลงค่ะ
ลดลงจากเดิมไหมคะที่ใช้ของเรา
ลดลง จ้ะ
แล้วป้าใช้ของเราแล้วใช้อย่างอื่น ใช้อะไรอีกบ้างคะ ที่ ที่
ไม่ใช้แต่ฆ่าแมลงกับยาลาร่วม
ตอนที่ใช้ หลังจากที่ใช้ของเราแล้วเนี่ย แมลงหรือศัตรูพืช หรืออะไรอะ เชื้อโรค เชื้อราอื่น ๆ อย่างเงี้ย
มันก็
มันมีมั่งไหมคะ?
มันมีแต่ว่ามันน้อยลงมันน้อยลงไง
อ๋อ ค่ะ
อ่าธรรมดาสิบสิบกว่าวันเนี่ยมันก็จะอยู่ไม่ได้ถ้าเราใช้เคมีตลอดนะนะ
ค่ะ
อันนี้มันประมาณสิบวันสิบยี่สิบวันนะบางครั้งอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
เออผลถึงยี่สิบวันเดี๋ยวใบมันก็ไม่เสียพี่เนี้ยปุ๋ยทางดินก็ใส่ปกติ
ปกติคือ
ใส่ต้นละกิโลเดียว
ต้นละกิโล กี่ครั้งอะคะ
อ่า
ปี ใส่เป็นปีละหรือเดือนละ?
เดือนหนึ่งเดือนสองครั้ง
ค่ะ ก็คือไม่ได้ลดปุ๋ย เท่ากับป้าไม่ได้ลดปุ๋ยเลย เมื่อก่อน
ลดลงเมื่อ
ลดลง เมื่อก่อนใส่กี่กิโลคะ?
อ่า เมื่อก่อนนะใส่สองโล
อ๋อ เมื่อก่อนใส่
อ่าเดี๋ยวนี้ใส่โลเดียว
สอง โลต่อครั้งเท่ากับเดือนหนึ่งก็คือ
จ้ะ
สี่ กิโล เมื่อก่อนนี้เนาะพวกอย่างอื่นอะคะ
จ้ะ
เช่น ฮอร์โมนอื่น ๆ จับใบอะไรอย่างเงี้ยป้าได้ใช้เปล่า?
ฮอร์โมนอย่างอื่นก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ
สารจับใบอะไรก็ไม่ได้ใช้เลยเนาะ
อ่าสารจับใบก็ไม่ได้ใช้
อา มันก็เลย
เพราะมันมีตัวจับใบในตัว
อืม
อ๋อ
อ๋อไคโตซานเราเนี่ยเหรอ
จ้ะ อ่า
อ๋อ
อ๋อ ก็คือลดลงไปต้นทุนก็เลยลด
เราไม่ต้องใช้ค่ะ
ลดลงไปเยอะเลยใช่เปล่าคะ
ลดลงไป
อ๋อ แล้วป้าพ่นยังไงคะ ใช้อัตราส่วนยังไงบ้างคะ ในการพ่นใบ?
สองร้อย
สอง
สองร้อยต่อสองร้อยลิตรอันนี้ซองหนึ่งเนี่ยเราใช้ได้ห้าถัง
สองหนึ่ง
กี่ช้อนนะคะ?
อันนี้ถ้าเราผสมใส่ขวดแล้วเทหมดเลยเราใช้
อ๋อแล้วก็ตวงเอาอา
ถังใหญ่ อ่า
โอเค แล้วก็ตวงเอาก็เท่ากับ
ถังใหญ่
พัน ลิตร
ปาลิต
อันนี้ที่นี่ที่ป้าพ่นครั้งละกี่ถังอะคะเนี่ย ยี่สิบ
ยี่สิบถัง
ครั้งละ
ค่ะ
อ่า ยี่สิบ ถัง แล้ว เอ่อ ระยะเวลา
อ่าระยะเวลา
ระยะเวลาเหรอ
ระยะเวลา ใช่ค่ะ
บางครั้งถ้าถ้าเราทำตามนั่นจริงๆมันก็สิบห้าวัน
สิบห้าวันครั้ง
อ่าสิบห้าวันครั้งแต่นี่ว่ามันก็ยืดยืดไปถึงยี่สิบวันได้
สิบห้าวันครั้งอา ค่ะ
ธรรมดาแมลงมันจะมีเยอะแล้วยี่สิบวันเนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้าสิบห้าวันเนี่ยแมลงมันจะลงแล้วแต่ปีนี้ไม่ค่อยมีลงเท่าไหร่
อืม
ตอนเนี้ยป้าใช้มา สี่ ปีเนี่ยปีที่แล้วเป็นไงบ้างคะป้า?
ครับ
ก็ดีค่ะแปลงเนี่ยได้สามสิบตันโลร้อย
โลละกี่บาท
ราคาโลเท่าไร
กว่าบาท
ร้อย
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่า
กว่า
โลร้อยกว่าบาทสามสิบตันท่านคูณกันเองนะครับ
ร้อยกว่า แล้วถ้าก่อนใช้ถึงไหมคะ ถ้าก่อนใช้จะถึง สามสิบ ตันไหมป้า?
ไม่ถึงปีจะถึงนี่จะเอาสักสี่สิบตัน
นั่น
โอ้โห
ๆ ๆ เออ
สวนของเราเนี่ยมันตกไซส์บ้างไหมครับ
สามสิบตันเนี่ย
อืม
มีตกไซซ์อะประมาณเท่าไร
ตกไซส์
คะ?
ประมาณ ไม่ถึงตันนะ
ไม่ถึงตัน
เพราะว่าเราเหมาแบบลูกใหญ่ก็คืออยู่ในไซส์หมด
โอ
เหลือแต่ลูก
อ๋อ
้
เล็ก
อ๋อ ก็คือสามสิบตันก็คือไม่ถึงตัน
ก็
ๆจ้ะ
นะคะไม่ถึงตัน
อ่า
เออ
ที่เนี่ยได้ได้สามสิบตันใช่ปะแล้วสวนอื่นๆนะคะป้าเอางี้รวมทั้งหมดเลยของป้าเลย
อ่า รวมทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะได้กี่ตันปีที่แล้ว
ปีที่แล้วร้อยร้อยกว่าตัน
ทั้งหกสิบไร่นะ ครับ
ร้อยกว่า
ทั้งหกสิบไร่นะ
ค่ะ
อืมร้อยกว่า
ร้อยกว่าตัน
ค่ะ
ตันค่ะ
แล้วใช้เงินลงทุนในการใช้เวอร์แพนไปเท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไรมั้งสองแสนสามแสนนะมั้ง
ทางสายข่าวรายงานมาว่า
ใครกระซิบ
<laughs>
สายข่าวรายงานนะครับโดยที่เป็นพนักงานคนงานบอกว่าใช้ไม่ถึงหรอกนะครับไม่ถึงประมาณสองแสนกว่าๆ
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ
สองแสนกว่า
แล้วก็รวมปุ๋ยรวมอ่า
ค่ะ
ยาฆ่าแมลงค่ะอ่ายารารวมหมดแล้วประมาณเท่าไหร่คะค่าใช้จ่ายของปีที่แล้ว
ค่าใช้จ่ายค่าแรงคนงานด้วยอะไรด้วยก็ประมาณล้านกว่า
อ่าค่าแรงอะไรเนี่ย ก็ตัง ล้านกว่าบาทจะยังไงเงบอะไรล้าน
คนงาน
เซเลยครับผม
ล้านกว่าบาทเออ
ล้านกว่าบาทต้นทุนการผลิตทั้งหมดรวมคนงานด้วยนะครับรวมทั้งคู่หูมหัศจรรย์ด้วย
เออ ก็ไม่เท่าไหร่เนาะ
หนึ่งล้านบาท
ประมาณแค่สิบห้าล้านเองเนาะ
สิบห้าล้านที่เคยได้รับ
ประมาณประมาณนะป้าใช่ปะ
ครับ
จ้ะ
ประมาณสิบห้าล้านอ่า
หักต้นทุนทิ้งแล้วนะครับเหลือสิบห้าล้านเข้ากระเป๋า
แล้วมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เกษตรกรมักจะกลัวกันมากเลยคือช่วงที่มันเขาเรียกแตกใบอ่อนหรือรัด
อ่า
ใบเขาเรียกรัดอ่อนใช่ปะอ่านั่นนะคะแล้วป้าทำยังไงบ้างคะป้ามีใช้อะไรบ้างหรือทำอะไรบ้างป้า
จ้ะตอน ไม่ได้ใช้อะไรใช้คู่นี้คู่เดียวเองอ่ะอ่าคู่นี้ดีมากเลยเวลารัดอ่อนอ่ะเราไม่ต้องกลัวจะรัดใบเฟิ่มขนาดไหนมันก็คือว่ามันช่วยได้ลูกเราก็เต็มต้นนะนี่ว่าช่วยได้ฉีดแล้วมากลับมาดูก็อ้าวไม่มีร่วง
ค่ะ อ๋อ
อ่า
ก็คือลูกก็ไม่ร่วงปกติปกติหมายงั้นแสดงว่าอีตอนที่มันแตกใบอ่อนเนี่ยแสดงว่ามันร่วงใช่ปะ
ลูกก็ไม่ร่วง ใช่มันร่วงอ่า
ลูกมันก็คือจะร่วงค่ะมันต้องร่วง
ลูกมันจะร่วงลูกจะสลัดร่วงเพราะว่า
เหมือนถูกแย่งอาหารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ต้นเขาไปเลี้ยงใบใบอ่อน
อ๋อไปเลี้ยงใบค่ะแล้วป้าก็เลยใช้พอใช้คู่นี้ปั๊บ
อ่า
ก็คือลูกก็ยังอยู่
ใช่ลูกก็อยู่แล้วใบเขาก็ทำให้ใบแก่เร็ว
ค่ะแล้วก็ ทำให้ใบแก่เร็วแล้วป้าใช้ระยะเวลาในการพ่นตอนที่มันช่วงแตกใบอ่อนป้าใช้ระยะเวลากี่วันนะคะอย่างเจ็ดวันหรือ
อ่า ประมาณสิบวัน
กี่วัน อ๋อสิบวันก็คือพ่นครั้งหนึ่ง
อ่า ใช่
แล้วความเข้มข้นก็เหมือนเดิมเนาะหนึ่งขวดหนึ่งซองก็คือหนึ่งชุดที่เนี่ยมักจะมีลมจะมีพายุช่วงไหนอะช่วงกุมภาป่ะใช่ไหมคะที่ที่จะมีช่วงอ่าประมาณนั้นแล้วของเราเป็นยังไงบ้างคะลูกจะยังคงอยู่กับต้นได้ไหมคะหรือว่า
เหมือนเดิม จ้ะ กุมภามีนา อ่า <laughs>
บางสวนที่ไม่ใช่เราเห็นเขาเล่ากันเนาะว่าร่วงแบบเต็มไปหมดเลยอะ
ใช่ถ้าถ้ามันมาตรงจริงๆอะมันก็ไม่อยู่
อ่า ค่ะ
แต่นี่ว่าถ้ามาฉับๆมันก็อยู่ได้อยากให้ทุกคนมาลองใช้กันค่ะมันดีมากเลยอะที่คิดว่าจะไม่ดีแล้วมันดีที่สุดเลยอยากให้ทุกคนมั่นใจเหมือนที่เราใช้เนี่ย
อืม
อืมนั่นไง
ไม่ธรรมดา ใช้แล้วดี คือมีคำว่าดี
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
กับความสุขของเธอ ใช้แล้วดี
ค่ะ
ใช้แล้ว
รวยค่ะ
ช่วยปลดหนี้
ช่วยลด ต้นทุน
อ่า
ช่วยต้นทุนด้วยนะ
ค่ะค่ะ
นั่นไง
แล้ว
ช่วยปลดหนี้
ปลดหนี้ด้วย ที่ไปกู้เขามาใช้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บางทีค่าลงค่าแรงต้องไปยืมเขามา
ค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ต้องยืมแล้ว
ไม่ต้องยืมแล้ว
อันเนี้ยถ้ามีคนเขาอยากมาดูหรือสนใจป้าอนุญาตให้เข้ามาดูได้ปะคะที่สวนนี้อ่า
ดูได้
อืม
เข้ามาดูได้ด้วย ถ้าอยากรู้ว่ามันดียังไง ดีจริงไม่จริงก็คือสอบถามจากตัวเป็นๆเลยใช่ไหมป้าอืม
อ่า นะจ้ะ
เมื่อกี้ตอนขับรถเข้ามานะครับ สวนอื่นๆนะครับ สวนก่อนหน้านี้ใบกระง่องกระแง่งนะครับ มันมันมันไม่สมบูรณ์ พอมาถึงสวนป้าเบญจาเท่านั้นล่ะ ท่านอยากจะมาดูและมาสอบถามเคล็ดลับที่สำคัญทำอย่างไรได้ถึงประมาณแสนกว่ากิโลได้อย่างไรนะครับ มาถามกันที่นี่
ค่ะ
ครับ วันนี้ก็ได้รับนะครับ ข้อมูลดีๆจากคู่หูมหัศจรรย์ ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนนะครับ และท่านรองนะครับกิตาลีหอมจันทร์
ค่ะ
คุณป้าเบญจาอุทัยรัศมี ก็ขออนุญาตลาท่านไปก่อน ขอให้ความมั่นใจว่าเกษตรกรไทยมีทางรอดแล้วครับ สวัสดีครับ